มาครับทุกคนวันนี้เราจะมาชมเห็ดกันต่อนะครับ เมื่อวาน นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ เป็นยังไงครับ นี่ครับ เห็ดนางฟ้าภูฏานครับ ไอ้ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับ โอ้โห ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ของจริงครับ ดูแลเห็ดครับ วันนี้ครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ มาดูฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนู้นด้วย
โอ้ดูครับ ดูครับ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหดู ดูครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ ขึ้นทุกธงเลยครับ นี่ครับไอ้พวกนี้ยังไม่ขึ้นครับ นี่ครับ ยังไงครับนี่ครับ โอ้โห ก็จะมาเก็บเห็ดกันครับวันนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ดูครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่ก็ออกครับ นี่ครับข้างหลังออกเต็มเลยครับ นี่ครับ
โอ้
<laughs> ดูครับ
ดูดิ
มาครับ นี่ครับ
ใหญ่เบ้อเลยอะ
นี่ครับ
เต็มทุก
<laughs> นี่ครับ
ดำอ่ะ
ดูครับ นี่ครับมาแล้วครับ ทีมงานครับ
ที่แล้วที่มันต้องลูกชิ้น
ทีมงานมาแล้วครับ
อันน้องอาบน้ำมันอันน้องดีกว่าเว้ย
นี่ครับ
โคตรใหญ่
นี่
ไปเกียร์หนึ่ง
ตื่นเต้นกันนะครับ
นี่ก็ครูก็รู้
นี่ครับผลผลิตครับ วันที่17วันอังคารที่17 68ครับ นี่ครับ อันนี้ผลผลิตวันนี้ครับ นี่ครับผลผลิตนะครับ เห็ดภูฏานครับ เห็ดฮังการีภูฏานครับนี่ครับยังไม่หมดนะครับ ข้างในยังมีอีกครับ สนใจติดต่อได้ครับ ที่ทิพวรรณครับ
สนใจสั่งซื้อได้
นี่ครับยังไม่หมดนะครับ
ที่ฟาร์มภูวิตะวก ที่ทิพวรรณค่ะ
นี่ครับ
ตะว่อง
คนสวยเก็บเห็ดครับนี่
ที่น้องแอฟก็ได้ค่ะไม่ต้องชื่อ
เออดีแล้วที่บอกว่าคนสวยถ้าบอกขี้เหร่แล้วก็คนเดียว
โอ้โห
<laughs> นี่นะครับ ติดต่อได้ครับ ทิพวรรณหรือว่าติดต่อลุงเย็นก็ได้ครับ
ติดต่อใครก็ได้
ขอบคุณนะครับ
ลุงเย็นนะไม่ใช่โรงเย็น
นี่ครับโครงการฟาร์มตัวอย่างครับ ตามพระราชดำริครับนี่ อันนี้โรงเห็ดนะครับ นี่ครับผลผลิตวันนี้ครับ
โบเขาชอบตุ่ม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 
อันนี้คือเห็ดชุดแรกนะครับ อันนี้ชุดแรก นี่ครับ ชุดแรก ชุดแรกของวันนี้ครับ เช้านี้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ นี่ครับ เราก็จะทำการแพ็คครับ เราเก็บมาแล้ว แพ็คกันครับ อันนี้ถุงละ
โบโลนึงป้าโบ
ครึ่งโลครับ นี่ครับ โลโก้ฟาร์มครับ นี่
แต่โบเอาเกรดเอนี่
สวยๆเลยครับ
แต่ของพวกเรารวม
นี่ครับ แพ็ค
เอ เกรดเอเท่าไหร่
อันนี้การแพ็คครับ
แล้วรวมนี่เท่าไหร่ ฮะ แล้วรวมเท่าไหร่ ไม่รู้